คันนี้บอกเลยว่ามาไทยแน่นอนครับ iCar V ยี่สิบสาม รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สไตล์แบบ Boxy Design แต่ว่ามาในราคาที่ดีกว่านะ โดยในประเทศจีนเนี่ยราคาถูกกว่า JAECOO หก เนี่ยนับแสนบาทเลยทีเดียว นี่ดูดีไซน์ของเขามาในรูปแบบแบบ Boxy Design นะ ไฟหน้า แอล อี ดี ทรงกลมแบบนี้ที่ใครๆชื่นชอบ แล้วดูตัวรถเป็นทรงกล่องบอกเลยว่าถูกใจทุกคนแน่นอน แล้วดูนี่คันนี้เขาใส่ออปชั่นครับขนรถมอเตอร์ไซค์ไว้ด้านท้ายของตัวรถแสดงว่าตัวรถเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากเพียงพอ และที่สำคัญเลยคือมันอเนกประสงค์มากเพราะว่าตัวรถยนต์เนี่ยเราก็เอาไว้วิ่งแบบยาวๆ วิ่งไว้ลุยป่าลุยเขาอะไรแบบนี้ ไปได้สบายๆ เพราะตัวรถเนี่ยขนาดเรียกได้ว่าค่อนข้างกระทัดรัด และนี่ดู ground clearance ของตัวรถค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ เอาว่าลุยป่าลุยเขาสบายๆเนี่ยเอา iPhone สิบห้า Pro สอดเข้าไปใต้โอ้โห บอกเลยเหลือๆ นี่แล้วดูภายในตัวรถบอกเลยว่าอย่างสายลุยนี่มีมือจับโหนแบบนี้มาให้ แล้วดูความตึบตับของรถ โอ้โห บอกเลยแข็งแรงสุดๆ แล้วดูหน้าจอของเขาหน้าจอขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆ สีสันเนี่ยสดใสเลย แล้วก็ช่องแอร์เป็นแบบปรับ manual แบบนี้ ส่วนปุ่มหมุนปรับโหมดต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่นี่เห็นไหมเปลี่ยนโหมดไปปุ๊บนี่ปุ๊บบอกเลยว่าใช้งานง่ายและดูรถดู tough มากๆ แล้วเจ้า iCar V ยี่สิบสาม เนี่ยยังสามารถตกแต่งได้อีกหลายแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสายหรูหราแบบคันนี้ก็ทำได้ หรือจะเป็นสายแบบสวยๆ ดูแบบขนเยอะๆ ดูมุ้งมิ้งแบบเจ้าคันนี้ก็ทำได้ด้วยเช่นกันครับ แถมคันนี้เจ๋งยิ่งกว่าครับ ตกแต่งเป็นรถกระบะแบบนี้เลย และนี่ก็คือเจ้า iCar V ยี่สิบสาม เตรียมจำหน่ายในประเทศไทยเร็วๆนี้ครับ